AUCT Prestige ศักดิ์ศรีเหนือระดับ AUCT Prestige ศักดิ์ศรีเหนือระดับ กับวิธีการยืนยันสิทธิ์ AUCT Prestige ง่ายสะดวกรวดเร็วเพียงแค่ สี่ ขั้นตอน หนึ่ง หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แล้วแอดไลน์ Official ไอ ดี at เอ ยู ซี ที หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่มสะสมแต้ม สอง กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือของท่าน แล้วกดยินยอม เพื่อรับรหัส โอ ที พี ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เพื่อเริ่มใช้งานระบบ สาม นำรหัส โอ ที พี ที่ได้มากรอกและยืนยัน สี่ กรอกชื่อที่สมัครประมูลและข้อมูลให้ครบถ้วน คลิกที่ปุ่มบันทึก เพียงเท่านี้ สมาชิกก็สามารถใช้บัตรในการแลกคะแนน และรับสิทธิพิเศษในการแลกคะแนนได้ทันที ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมเข้าไปยืนยันสิทธิ์กันเยอะๆนะคะ AUCT Prestige ศักดิ์ศรีเหนือระดับ